อุ้ย อุ้ย
ครับ ไข่ดาวแครอททอดแล้วก็ปลาทอด เขาบอกว่าอยากกินแครอท อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ Are you yummy? Are you yummy? Are you yummy? ตอบก่อนเร็ว Are you yummy? ตอบแม่ก่อน ตอบแม่ก่อนครับ Are you yummy? ตอบแม่ก่อนลูก ตอบแม่ก่อน ตอบก่อน Are you yummy?
อืม
ตอบ
ไอ้นามิ
ตอบก่อน Are you yummy?
ไอ้นามิ
ตอบด้วย Are you yummy? Are you yummy?
ไอ้นามิอร่อยไหม
แล้วอร่อยไหมล่ะ
Хорошенечко. А ты давай долго не
แสดงว่าอร่อย
А я туда, обратно и назад.
เขากินหมดแล้วนะ จานหนึ่งเนี่ย
แล้วมึงจะ ได้หมด ได้หมดใหญ่ๆก็จะไม่
คะ อะไรนะ Are you yummy? แม่ออกเสียงถูกปะเนี่ย ว้าว ลูกชายกินไข่ดาวเป็นแล้วอ่ะ โอ้เก่งยังเลย กินไข่ดาวเป็นแล้ว กินแครอทเป็นแล้ว โอ้ กินแครอทนะ
เราเหมือนได้
ครับครับ กินแครอทเหมือนกระต่าย แก้มจะได้สีชมพู อันนั้นเขาเรียกไข่ขาว ไข่แดงอยู่ตรงกลาง อันนี้ปลาลูกปลา อันนี้หัวหอมทอด ปัดแมงวันด้วยนะ ถ้าแมงวันตอมอ่ะ อย่าให้มันกัดอาหารนะว่ามันเป็นเชื้อโรค มาหม่ำน้ำด้วย
อุ้ย
water น้ำ พอแล้วลูกพอแล้ว stop เดี๋ยวอืด ทีนี้กินอะไรก่อน แครอทหรือปลา เอาแครอทหรือปลาดี เอาไหนดีลูก เอาไหนนี่
เฮ้
ครับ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  ครับครับครับ เอาไหนดีครับ กินแครอทจะได้แก้มแดงๆเหมือนกระต่ายอ่ะ เอา
Чё, и это детям?
ที่โรงเรียนมีบ้านแบบเนี้ย มีไหมลูก เหมือนที่โรงเรียนไหมลูก
ดูด
ครับครับครับ
และดูด
ครับลูกครับ
Дети любят. Да-да.
อุ้ยเก่งนี่ไหนอ้าปากดิ โอ้เก่งจังเลยอ้าปากดิว้าวกินไข่ดาวเป็นแล้วอ่ะ เก่งจังเลย เยี่ยมมาก ถ้าไม่ใช้ตัวนี้หลอกล่อก็ไม่กินข้าวนะคะ ต้องเปิดการ์ตูนครับครับครับ
แม่หมดแล้ว แม่หมดแล
ครับค้รับ
ว
เครื่องฟรีไว้เปิดการ์ตูนอย่างเดียว
Он совсем разгорячился.
ใช้ Wi-Fi เปิดเอา
แม่หมดแล้วอ่ะ
ครับพอแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตต่อเนาะไม่ถ่ายแล้วนะน้องหญิงกินข้าวด้วยนะโอเคไหม
แม่หมดแล้ว เราจะไม่ใช่บ้องดึงก็เดี๋ยวจะอีก
ครับเดี๋ยวถ่ายอีก
แม่
Jingle bell Jingle bell Eating sugar?
Не грусти,
No, Papa.
еще прилетит.
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
Мишка, смотри, что нам еще подкинули.
ฮะ
วางไว้
วันที่เดิม
เอาวางที่เดิม
กระโดด
แครอทกินกับแครอทเหมือนกระต่ายเลย
กระโดดแก้ม
ครับ เอาอันนั้นวางไว้ว่าโอ้เดี๋ยวหก เอาอันนั้นวางไว้กินอันนี้ก่อน
เรียก
กินที่มือนี้ให้หมดก่อน อันนั้นไว้ทีหลัง
เอวก่อย
เดี๋ยวจะได้กินกล้วยต่อ
เอวก่อย
อันนี้กระเทียมมาทิ้งไปเลย ใช้น้ำมันใหม่ทอดได้ทุกมื้อเลยนะเนี่ย ดูแลอย่างดีเลยรู้ไหมลูก ใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันดอกทานตะวันโอ้พระเจ้าจอร์จลุกขึ้นเอาเพิดออกก่อนครับ